สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับส่งงานติดตั้งเปลี่ยนจอ Android ตัว Top ทู เค Ram แปด นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถรวมทั้งเปลี่ยนไฟภายในรถนะครับ เป็นหลอดขาว แอล อี ดี หมดสามรายการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุยกันเมื่อเช้าบ่ายเอารถเข้ามาติดตั้งเลย จอตัวนี้ก็เป็นสเปคขายดีของที่ร้านนะครับ มีโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จอ แรมแปด ทู เค ดูได้เชื่อมต่อได้พร้อมกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ระบบเดิมใช้ได้ครบ YouTube ลูกค้าเป็นพรีเมียม ก็สามารถใช้งาน แบบพรีเมียมได้เลย ดูต่อเนื่องไม่มีโฆษณานะครับ ระบบเดิมเพิ่มเสียงกล้องรอบคันนะครับ
ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า
เวลาเข้าโหมดกล้องเสียงก็จะเบาลงให้นะครับ ที่กระพริบกระพริบนะครับ ไฟที่ร้านเป็น แอล อี ดี นะครับกล้องก็ได้จับแบบนี้นะครับ
มาที่เสาแรกของกระโปงต้นซัดด้วยซ้าย
มีฟังก์ชันสำหรับในการ
เป็นตัวของทางที่เสาสองทีคาส
แยกหน้าจอนะครับด้านหน้าเปิด Google Map
ทีคาส พาลุยเองหรือแล้วเปิดเปิดมาเสาสองติดกระเบี้ยครับมาตรงนี้คือโปงแก้ไม่พ้นคือโปง
ด้านหลังเป็น
อ่าเป็นว่า
YouTube อยู่นะครับ
ส่วนตรงนี้คือไฮไลท์สำคัญที่ควรจะให้ดูมากกว่า
หรือจะดูทีวีดูหนัง
โดนดูที่เล่นกัน
ดู Netflix นะครับ ก็สามารถแยกข้างหน้าหลังแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เราเป็นตัวอย่างจาก YouTube นะครับ
จบแล้วครับ
นี่
ก็
แล้วฟังก์ชันนี้เมื่อเรา
ก็ตรงนี้ เป็นเกมที่สองทีมคุณภาพใกล้เคียงกันมากนะครับ
ใช้งานกล้องนะครับ
พีอาร์
กล้องจะ ทำงานเฉพาะจอด้านหน้าเท่านั้น ด้านหลังก็ ยังดูได้ต่อเนื่องนะครับ แยกกันอย่างชัดเจนเลย
มาแล้วหาจังหวะ
เวลาจะกลับมาเล่นตามเดิมเราก็แค่ กด home ครับ เอาออกจากโหมดกล้องก่อนนะฮะ
หวังที่จะ
กด home ปิดแอปลงไป
ยิงเสาแรกนะครับ
แล้วกดแอปที่เราเลือกเปิดอยู่คือ
ยอมปล่อยเข้าขวาข้าง
YouTube
โอ้ยลายดีด้วยครับไม่ล้ำหน้าครับ
นี่แบบนี้
ส่วนช่องหาครับช่องนี้ของลุยดิอาร์
อ่า แล้วก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่สำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้จะเจอปัญหาบ่อยๆว่าข้างหลังบอกได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ ปัญหาตรงนี้ถูกแก้ได้ด้วยฟังก์ชันนี้ครับ
เป้าโอ้โห
เราสามารถเข้ามาปรับเพิ่ม gain volume ที่ลำโพงคู่หลังนะครับ หลังซ้ายหลังขวาเพิ่มให้มีเสียง
ให้บอล
ดังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ โดยที่ Master Volume ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องเพิ่มเลย เพราะนั้นเสียงจากประตูคู่หน้าเนี่ยจะไม่ดังคนขับจะไม่รู้สึกรำคาญนะครับ จะเพิ่มเสียงข้างหลังขึ้นอย่างเดียวแบบนี้นะฮะ
สองต่อหนึ่งตักโบมาก็จ่อๆเลย
Default เป็นสิบนะครับ Maximum สูงสุดได้ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงข้างหลังจะมีเสียง
ล้ำหน้าขึ้น
ที่ฟังชัดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
ทันเวลาครับ จาก
ปิดป้าย Netflix ลูกค้าถ้ามี Account นะครับเล่นได้เลย ดูทีวีออนไลน์ โอเคครับดูทีวีออนไลน์นะครับใช้งานได้ครบๆนะครับ ประมาณนี้ ดู YouTube ตัวนี้รองรับพวก Wireless CarPlay Wireless Android Auto ได้นะครับ ก็จะมีแอปดูหนัง เล่นได้หมดเลยแบ่งสองหน้าจอก็ได้นะครับผมเปิดปึ้งเปิด YouTube เลือกดึงตรงนี้ครับปึ๊บ สองหน้าจอซ้ายขวา สลับด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับแต่ตรงกลางแล้วก็เลือกสลับซ้ายขวาได้เลย เข้าโหมดกล้อง ก็จะออกขึ้นเต็มจอนะครับ แบบนี้ แตะสามจุดแล้วลากทิ้งได้ครับ ก็จะเต็มจอเหมือนเดิมกลางคืนเปิดไฟ dimmer ให้นะปิดไฟก็จะสว่างเหมือนเดิม และมีฟังก์ชัน sleep หน้าจอ ส่วนนี้จอหน้านะครับจอเพดานก็ยังเล่นอยู่ จอเพดานก็ยังเล่นอยู่นะครับแบบนี้โอเค เรียบร้อยนะครับสนใจติดตั้งนะครับ จอ Android High Spec ก็ติดต่อนายเอกได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก ไปดูแฟนเพจ YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับนอกจากนี้นะครับคันนี้ก็มีติดตั้งกล้องบันทึกนะครับ เซเว่น ไม เอ ห้าร้อย เอส เราติดตั้งงานเก็บสายให้เรียบร้อยใช้ฟิลแท็บนะครับ แล้วก็เก็บรัดสายด้วยคลิปรัดสาย กล้องหน้านะครับติดตั้งในตำแหน่งตรงนี้ อ่าแล้วก็มีการเปลี่ยนไฟนะครับภายในเป็นแบบแสงสีขาว อ่านะครับประตูด้วยนะครับ ภายในทั้งหมด ชุดตอนช่วงตอนหน้าตอนกลางนะครับเป็น แอล อี ดี รอบตัวแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น แอล อี ดี แผงสามสิบหกหลอด เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยเวลาหาของเนี่ยสว่างมาก กลางคืนหาของนี่เราสบายเลยแล้วก็ ไฟเปิดไฟไฟหน้าพี่ ไฟสองป้ายทะเบียนนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเช่นกันนี่ มองกันชัดๆนะครับประตูสี่บานเปลี่ยนครบหมด เวลากลางคืนเปิดในที่มืดๆนะครับมองเห็นแสงประตูด้านข้างเนี่ยสบายๆเลยลงรถมานะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณน้องมอสมากครับ สนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec ระบบเครื่องเสียงฝาท้ายไฟฟ้ากล้องบันทึกนะครับและ accessory ต่างๆก็ติดต่อได้เองครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ร้านอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้านะครับหรือเข้าพุทธมณฑลสายสี่ทุ่มลบสิบแปดได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ